หนังอีสานบางทีไม่จำเป็นต้อง เป็นในรูปแบบของบ้านนอก ไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปแบบของชนบท ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบของท้องนาวัวควายหมอลำอะไรนั่นนี่ครับแต่เราก็สามารถทำคอนเทนต์แต่เป็นอีสานรูปแบบในเมืองแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันใช้คำนี้แบบว่ามันเป็นหนังอีสานรูปแบบในเมือง ไม่ใช่แบบในรูปแบบของชนบท
สำหรับหนังไทยมันเป็นหนังเรื่องแรกเลยที่ผมเห็นว่าเล่นมุกเกี่ยวกับ fart joke ค่อนข้างเยอะอะฮะ
เปิดร้านเลยบ่ ลองจากหัวก่อน ทุบแพ้กูเบิดปี
Fart joke คือส่วนมากเราเห็นในพวกหนังต่างชาติแต่แบบหนังไทยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยมั้งที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ fart joke เยอะมากอะ
เอ้า
ไอ้ตบหนูเห็นยัง
เอ้ามึงไปตบเขาอย่าง มึงไปตบมันให้หยังแล้วมึงตบกูให้หยังไงยังตบมัน เอาดิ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 สัตว์เอามา มา เอาแล้วมึงไปตบเขาให้หยัง
กูบ่ฮู้
จะตลกในแบบในทุกๆซีนยากตรงที่ว่าต้องกั้นขำด้วยเพราะว่าพี่เขาแบบยิงมุกสดแบบ
ผมเรียนเรื่องภาพผมชอบเรื่องภาพมากเลยแบบ compose จัดองค์ประกอบภาพได้ดีแสงก็ดีด้วยครับ
คือตอนที่เราดูไทบ้านเดอะซีรีส์ ภาคแรกใช่ไหมคะหนูก็รู้สึกว่ามันก็แบบว่ายังไม่ค่อยได้มีการใช้เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องภาพหรือว่าเรื่องสีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็คือใช้ทั้งเทคนิคการวาง compose แล้วก็เรื่องสีได้ดี
ความยากของการ ทำหนังเรื่องนี้ครับหนึ่งเราเป็นผู้กำกับมือใหม่ด้วยแล้วมันแทบจะเป็นกองแรกๆของไทบ้านที่เรา เอาทีมงานที่เป็นมืออาชีพเข้ามาอย่างเช่นแบบผู้ช่วยมืออาชีพทีมไฟมืออาชีพทีมกล้องมืออาชีพอะไรเงี้ยครับ จริงๆช่วงแรกกังวลครับกังวลว่าเฮ้ยถ้าหนังมันเลื่อนไปมันจะเป็นยังไงว่าการตลาดจะยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับ แต่มันก็มีความคิดหนึ่งครับที่ยังเชื่อว่า ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
ใจหายเหมือนกันเพราะว่าพี่ๆทุกคนทำงานแบบเหนื่อยมากๆแบบเหมือนทุกคนแบบทุ่มเทให้กับเรื่องนี้มากเลยค่ะแล้วก็ อีกอย่างก็คือหนังเรื่องเนี้ยเป็นหนังที่ดีด้วยแล้วก็ให้ความให้ข้อคิดมีแบบสอดแทรก ความคิดต่างๆ
เอาจริงๆตอนนั้นคือผมว่าสิปล่อยพวกผมว่าสิปล่อยหนังลง YouTube แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยอยากให้ทุกคนได้เบิ่งเด้
เพราะว่าตอนนั้นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
แมนแมนแมน
ก็เลยปล่อยหนังอย่างแท่นบัน
หนังโป้
หัวหาแม่มึง
ส่วนตัวหนูชอบจอนค่ะ เพราะว่า ดู take care แล้วก็ดูแลพลอยได้ดี
ชอบจอนค่ะ ชอบนิสัยในเรื่องเขาค่ะ ดูอบอุ่นแล้วก็มีความรับผิดชอบแบบมากดีค่ะ
เอาดิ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 สัตว์เอามา มา
จริงๆก็ชอบทั้ง 4 คนที่เป็นตัวหลักของเรื่องเลยค่ะส่วนตัวก็คือชอบ นักแสดงผู้หญิงค่ะ ตัวนางเอกที่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คิดในแง่บวกที่แบบว่าที่จริงมันเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับผู้หญิง แต่ว่าเขาก็ยังแบบว่า ทำเพื่อลูกของเขาต่อไปค่ะ
ชอบจอห์นครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มีจิตใจที่รู้สึกว่าแคร์ความรู้สึกคนอื่นด้วยครับ
มึงออกจากบ้านกูไป
ผมชอบหมอครับผมชอบรอยยิ้มของเขามากเลย
ว้าว ถูกต้องครับ เห็นว่าผู้ใดฟังก็ต้องว่า ว้าวว้าวว้าว
ผมก็แอบสงสัยนิดนึงนะว่าสามคนนี้เป็นเพื่อนกันได้ไง เพราะว่า character แต่ละคนแบบ มันคนละแนวกันเลย
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะเป็นภาพยนตร์ที่ดูแล้วต้อง อบอุ่นอบอุ่นมากๆครับผม
เพื่อนผมเองก็คือโหน่ภูวเนศเป็นทั้งกำกับและเขียนบทนะครับผมเป็นภาพยนตร์ผู้กำกับใหม่หน้าใหม่ไฟแรงไปแล้ว
ตั้งใจเฮ็ดครับตั้งใจเฮ็ดแล้วเป็นหนังนอกจักรวาลเรื่องแรกครับเป็นแบบแนวทดลองเบิงว่าสิมักบ่จังซี่ครับก็อยากให้มาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับบ่ต้องมาเบิ่งมาหยังแต่ว่ามาร่วมยินดีแน่อยากให้มาชื่นชมว่าเป็นเด็กน้อยอีสานกำลังเฮ็ดสิ่งบางอย่าง
ขอฝากผลงานนะคะ รักหนูมั้ย 5 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ แล้วเจอกันนะ
เคยสงสัยไหมทำไมเราต้องเท่